เพนกวินนะคะ เป็น generation ที่ สาม ค่ะ เป็นเด็กที่อยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะ generation แรกนะคะ ก็คือตั้งแต่รุ่นอากงอาม่านะคะ แล้วก็มารุ่นคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็เพนกวินเป็น generation ที่ สาม ซึ่งเราเริ่มต้นจากการอยู่ในเหมืองพลอยค่ะ แล้วก็ขยับขยายนะคะ เอ่อ สภาวะเศรษฐกิจเกี่ยวกับต้มยำกุ้งค่ะ ทำให้คุณแม่เนี่ยไม่สามารถที่จะขายพลอยได้นะคะ ก็เลยมีคิดต้นแบบดีไซน์ออกมานะคะ โดยการที่นำพลอยที่เรามีอยู่ค่ะ มาออกแบบดีไซน์เข้ากับตัวเรือนเงินนะคะ ซึ่งเป็นตัวเรือนเงินที่ดีไซน์งานออกมาให้เหมือนงานทอง แล้วใส่ออกมาแล้วให้ดูเหมือนงาน High Jewelry ค่ะ แรงบันดาลใจของเรานะคะ คือการที่หาเครื่องประดับอัญมณีนะคะ หรือว่าพลอยที่หายากที่สุดค่ะ และต้องเป็นเกรดคุณภาพที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อมอบให้กับกลุ่มลูกค้าระดับ High Jewelry ได้สวมใส่เครื่องประดับที่หายากและมีเอกลักษณ์ค่ะ Challenge ที่สุดนะคะของแบรนด์คือการออกแบบเครื่องประดับมาแล้วจะถูกใจกับกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่านะคะ โดยของเราค่ะ มีเอกลักษณ์และ Storytelling ที่ชัดเจนมากๆค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะออกแบบหรือดีไซน์ เราก็สามารถดีไซน์ร่วมไปกับดีไซเนอร์ได้เหมือนกันค่ะ การที่ได้เข้ามาร่วมโครงการ Hero Jewelry Brand นะคะ ถือว่าเป็นโครงการที่สนับสนุนเกี่ยวกับการส่งออกโดยตรงค่ะ ซึ่ง Taevika ก็มีความตั้งใจนะคะ อยากจะพัฒนาองค์กรค่ะ ให้ไปสู่ระดับประเทศนะคะ ซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาองค์กรและพัฒนาศักยภาพนะคะ ของช่างฝีมือไทยให้ไประดับโลกได้เลยค่ะ ในอนาคตจริงๆแล้วนะคะ เพนกวินอยากผลักดันเกี่ยวกับเรื่องไทย Softpower มากๆค่ะ เพราะว่าช่างฝีมือไทยนะคะ ของคนไทยเราเนี่ยเก่งไม่แพ้ชาติไหนจริงๆค่ะ และที่สำคัญที่สุดอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของประเทศไทยค่อนข้างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะลายไทยหรือว่าตัวเครื่องประดับนะคะ การเจียระไนจากช่างฝีมือไทยก็ไม่แพ้ชาติไหนเหมือนกันค่ะ อยากจะให้ผลักดันนะคะ เกี่ยวกับไทย Softpower ให้ไปสู่ระดับโลก ไปสู่สายตาของผู้คนทั่วโลกค่ะ เซตที่เราคัดสรรนะคะ แล้วก็เข้าประกวดนะคะทำมาจากพลอยทับทิมค่ะ ซึ่งทับทิมเนี้ยค่ะ เป็นพลอย ถือว่าเป็นพลอยที่ สืบต่อมาจากทางคุณพ่อคุณแม่ของเพนกวินอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นพลอยทับทิมพม่าค่ะ ซึ่งพลอยตัวเนี้ยในสมัยก่อนนะคะ ถือว่าหาไม่ได้ยากนะคะ แต่มาณปัจจุบันค่ะพลอยตัวนี้เกรดคุณภาพนี้นะคะ ค่อนข้างหายากมากในตลาด และมีราคาที่สูงขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ การออกแบบและดีไซน์นะคะ ถ้าเราไม่มีพลอยเกรดคุณภาพที่สวยนะคะ จะไม่สามารถออกแบบเครื่องประดับออกมาให้สวยงามได้ค่ะ นี่คือจุดสำคัญของตัวเครื่องประดับนะคะ และเราก็ยังมีความอ่อนช้อยนะคะ ที่ออกแบบนะคะ เป็นตัวดอกไม้นะคะ เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดอกกุหลาบที่ มีความนิรันดร์กาลค่ะ ไม่มีวันเหี่ยวเฉาค่ะ เปรียบเสมือนผู้หญิงที่สวมใส่และนิรันดร์กาลค่ะ